สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมอยู่ที่ บ้านนานครนายกนะครับผมนะครับอันนี้ทีมงานตั้งแคมป์นะครับอันนี้เข้าวันที่สองวันที่สามแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุด Submerse AC DC นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับผม ของ อาร์ วี Top Sun นะครับผมชุดนี้ นะครับ อันนี้อ่า submerse เป็นท่อสองนิ้วนะครับ เราทดเป็นนิ้วนิ้วครึ่งน้ำอยู่ลึกนะครับ ผมดันขึ้นมานะครับ อันนี้ใช้แผง mono half cell นะครับตอนนี้อยู่โครงสร้างแผงตรงนั้นอันนี้ทีมงานกำลังทดสอบน้ำกันอยู่นะครับ จะดูว่าน้ำในบ่อขาดไม่ขาดนะครับ อันนี้เรากำลังทดสอบน้ำอยู่ น้ำก็ออกเต็มท่อนะครับ ผมน้ำแรงอยู่ครับ ทดสอบน้ำต้องรอดูสักระยะหนึ่งนะครับ นะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม